ดสงยาง โป่งลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ FM 93 MHz ส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่ 190/1 ถนนเกษตรสมบูรณ์ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โทรศัพท์ 043-812-584 และ 043-813-547 สวท.กาฬสินธุ์ วิทยุอารมณ์ดี
คนที่เอาความสุขไปฝากไว้กับวัตถุภายนอกหมดเนี่ยไปไหนก็ไม่เป็นอิสระนะไม่มีสิ่งเหล่านั้นแล้วอยู่ไม่ได้มีแต่ความทุกข์ต้องมีอันนั้นถึงจะอยู่ได้ถ้าไม่มีฉันตายแน่อะไรอย่างนี้นะ ถ้าคนที่ยังมีอิสรภาพอยู่บ้างจะต้องสามารถพูดอย่างนี้นะว่ามีก็ดีไม่มีก็ได้เพราะงั้นนะ
สารธรรมเพื่อมวลชน โดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ปยุตโต
คุ้มครองอย่างคุ้มค่าเฮ็ดพรบจ่ายแค่หลักร้อยแต่คุ้มครองหลักแสนเด้อเพราะขันมีพรบสิได้รับความคุ้มครองแน่นอนถ้าเจ้าเป็นฝ่ายถือกรณีทุพพลภาพถาวรหรือสูญเสียอวัยวะสิได้รับค่าสินไหมทดแทนตั้งแต่ 200,000 ฮอด 500,000 บาทกรณีเสียชีวิตสิได้รับค่าสินไหมทดแทนสูงสุด 500,000 บาทตามเงื่อนไขกรมธรรม์ที่ระบุไว้สอบถามมาเด้อสายด่วนคปภ. 1186เด้อจ้า
นี่รู้กันไหม สิทธิบัตรทองหรือบัตร 30 บาท เป็นสิทธิหลักประกันสุขภาพตามกฎหมาย ที่ช่วยคุ้มครองคนไทยทุกคนให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่จำเป็น โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะ ครอบคลุมทั้งการรักษาพยาบาล การป้องกันโรค การฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ เรียกว่าช่วยให้คนไทยอุ่นใจกันเลยทีเดียว สอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช 1330 ทุกครั้งที่ใช้สิทธิบัตรทองหรือบัตร 30 บาท อย่าลืมพกบัตรประชาชน เพื่อยืนยันการใช้สิทธิ ไม่ว่าจะไปรักษา รับบริการป้องกันโรค หรือบริการอื่น ๆสำหรับเด็กเล็กที่ยังไม่มีบัตรประชาชน ใช้ใบเกิดแสดงคู่กับบัตรประชาชนของผู้ปกครอง ง่าย สะดวกรักษาได้ทันที สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช 1330
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ FM 93 MHz วิทยุอารมณ์ดี ต่อจากนี้ไปเชิญรับฟังรายการ คุยสบายสไตล์เกษตรกาฬสินธุ์โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ส่งเสริมและพัฒนา กัลยาเกษตรกร ช่วยเหลือครอบครัว องค์กร
ครับ สวัสดีครับท่านเกษตรกรแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านครับในวันนี้เราก็มาพบกับรายการคุยสบายสไตล์เกษตรกาฬสินธุ์ครับพบกับบ่าวเกษตรพนมกรครับ บ่าวเกษตรกรคนโก้ครับผมพนมกรเวชกามานักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะครับจากสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผู้ดำเนินรายการครับและวันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวมากับดีเจสาวสวยครับ ท่านหัวหน้าชนุพรสุนทรชัยครับผมครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชนุพรสุนทรชัยนะคะหรือว่าเกษตรนุกนิกนะคะมาจาก
ครับ ครับ ครับ
สำนักงานเกษตร
อำเภอ
อำเภอนามนค่ะตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการค่ะ
นา ครับผมครับ ครับผมครับวันนี้เราก็มาพบกันประจำทุกวันพุธเวลาดีๆแบบนี้ครับ 14:10 น.ถึง 14:35 น.โดยประมาณครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ FM 93 MHz รายการคุยสบายสไตล์เกษตรกาฬสินธุ์ครับรายการที่จะเป็นสื่อกลางนะครับเพื่อขับเคลื่อนนะครับระหว่างสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์กรมส่งเสริมการเกษตรครับโดยการนำของท่านคมกฤษไตรยศเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็สำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง18อำเภอที่ตั้งอยู่ใกล้พี่น้องนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นครับดังวิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมการเกษตรที่ว่าเกษตรกรมีความเข้มแข็งมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีรายได้เพิ่มขึ้นครับอย่างที่ ผมได้นำเรียนไปครับว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับเรามาพร้อมกับดีเจสาวสวยครับจากสำนักงานเกษตรอำเภอนามนหรือท่านเกษตรนงนิกครับท่านมีเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์และเรื่องราวดีๆนะครับจะมาเล่าให้พี่น้องฟังครับผมครับในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญท่านเกษตรนงนิกครับผมครับ
ค่ะก็สำหรับอำเภอนามนของเรานะคะก็ตั้งห่างจากอำเภอเมืองนะคะประมาณ45กิโลนะคะพี่กรณ์
ครับ
ก็มีทั้งหมด5ตำบลนะคะ 5 ตำบล 67หมู่บ้านค่ะ
5 ตำบลครับผมครับ อำเภอก็อำเภอขนาด เล็กไปหากลางนะครับเล็ก 5 ตำบลครับ
ใช่ค่ะ ค่ะมี5ตำบล67หมู่บ้านนะคะแล้ว
ครับ
คำขวัญของอำเภอนามนของเรานะคะวันนี้ก็ขอแจ้งให้ท่านเกษตรกรเนาะนะคะ
ครับ
ทราบเนาะว่าอำเภอนามนของเรานะคะมีความขวัญนะคะดังนี้นะคะนามนเมืองธรรมะสักการะหลวงพ่อเกศรออนซอนเฮือนนามนสวยน่ายนซุ้มสวรรค์สร้างสรรค์เกษตรอินทรีย์ผ้าไหมมัดหมี่สีธรรมชาติแหล่งสร้างปราชญ์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ ครับ ครับสุดยอดเลยครับผมครับ ซึ่งคำขวัญก็จะนำ มาจากสิ่งที่เรามีนะครับผมครับซึ่งก็เป็นที่น่าแบบน่าติดตามน่าไปเยือนนะครับผมครับเรามีเรื่องราวดีๆอะไรบ้างนะครับท่านเกษตรนงนิกครับผมครับ
ค่ะก็สำหรับ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอนามนนะคะตอนนี้นะคะเราก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมนะคะโครงการเกษตรมูลค่าสูงค่ะพี่กรณ์
ครับ อือฮึ อือฮึครับ
ซึ่ง
กำลังเป็นประเด็นอยู่ฮอตฮิตครับผมครับสินค้าเราคืออะไรนะครับ
สินค้า ใช่ค่ะ สินค้าของเรานะคะก็คือท่อนพันธุ์มันสะอาดค่ะ
อ่าครับ
ท่อนพันธุ์มันสะอาดนะคะเป็น มันสำปะหลังนะคะพันธุ์ต้านทานโรคใบด่างมันสำปะหลังค่ะ
ครับ
พันธุ์อิทธิ1 อิทธิ2 และอิทธิ3ค่ะพี่กรณ์
ใครที่ ครับใครที่กำลังปลูกมันสำปะหลังอยู่คงจะหูผึ่งกันเลยทีเดียวครับผมครับว่าท่อนพันธุ์ใหม่นี้นะครับมีความพิเศษมีความโดดเด่นอย่างไรเดี๋ยวท่านเกษตรน้องนิกจะเล่าให้ฟังครับกับสำหรับเกษตรสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของอำเภอนามนครับผมครับ
ค่ะเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะมันสำปะหลังนะคะของ บ้านเราเนาะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็เกษตรกรนะคะก็ประสบปัญหานะคะเกี่ยวกับโรคระบาดนะคะของใบด่างมันสำปะหลังนะคะซึ่งจะทำให้
อือฮึ ครับ ครับ
มันเนี่ยนะคะเป็นโรคเนาะเป็นโรคแล้วก็ทำให้ผลผลิตนะคะ
ครับ อือฮึ ครับ ลดลง
ลดลงนะคะ
เยอะไหมครับเยอะไหม
ผลผลิตตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่า
ครับ
จากที่เราปลูกได้เยอะๆมันก็จะขายได้น้อยลง
เพื่อ อะฮะ อือฮึครับ
ตอนนี้ก็เหลือ ไม่กี่ตันต่อไร่นะคะที่สำคัญก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ย
อือฮึครับ จะลดลงอืมครับ
มันได้น้อยลดลงด้วยนะคะทำให้เกษตรกรเนี่ยรายได้ลดลงนะคะซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่ มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
อืมก็ถือว่าเป็นปัญหาของจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็อาจจะเป็นของภาพรวมของประเทศไทยด้วยนะครับผมครับครับ
ใช่ค่ะ ค่ะดังนั้นนะคะตอนนี้นะคะทางอำเภอนามนนะคะก็ มีการนะคะจัดตั้งนะคะวิสาหกิจชุมชนนะคะ
ครับ
เป็นแปลงใหญ่ด้วยนะคะเป็นแปลงใหญ่ผู้ผลิตมันสำปะหลังนะคะของตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนนะคะแล้วก็
อือฮึ ครับ
เป็นเรื่องที่ดีเนาะซึ่งตอนนี้นะคะทางกลุ่มนะคะได้รับการสนับสนุนนะคะเป็นท่อนพันธุ์มันนะคะต้านทานโรคใบด่างนะคะ
อืม
จาก
ครับ
บริษัทอินกิดิออนนะคะซึ่งได้ท่อนพันธุ์มันมาจากศูนย์วิจัยห้วยบงนะคะที่จะนำมาปลูกในแปลงทดลองนะคะของพื้นที่ตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามน
อืม ครับ ครับ
ของเรานะคะจำนวน5ไร่ค่ะพี่กรณ์
อืมสุดยอดครับผมครับ
ใช่ค่ะ
5ไร่แล้วครับตอนนี้นี่ปลูกไปเป็นยังไงบ้างครับกี่เดือนแล้วนะครับผมครับ
ตอนนี้ปลูกไปแล้วนะคะปลูกไปเมื่อประมาณกลางเดือนมีนา
กลางเดือนมีนา
กลางเดือนมีนาค่ะ
อ๋อครับเพิ่งลงมือเนาะครับเพราะว่าเผื่อท่านเกษตรกรที่กำลังฟังอยู่นะครับ
ยังไม่ถึงเดือนยังไม่ถึงเดือนค่ะ
ต้องการพันธุ์มันสำปะหลังครับที่มีความต้านทานโรคใบด่างครับที่ท่านอาจจะประสบปัญหาอยู่นะครับเผื่อจะได้ ติดต่อสอบถามเนาะตอนนี้กำลังเริ่มปลูกกันแล้วครับผมครับ
ใช่ค่ะเริ่มปลูกแล้วนะคะซึ่ง
ครับผมครับ
เฟสแรกนะคะที่เราปลูกไปนะคะก็จะทำการขยายท่อนพันธุ์มันนะคะให้กับสมาชิกภายในกลุ่มแปลงใหญ่ก่อน
ครับ ครับ
นะคะขอให้สมาชิกก่อนนะคะหลังจากที่สมาชิกปลูกแล้วนะคะก็จะทำการขยายให้กับเกษตรกรในพื้นที่ตำบลนะคะตำบลหลักเหลี่ยมแล้วก็ขยายเฟสต่อไปนะคะไปยังเกษตรกร
อืมครับ อืม ครับ ก็จะขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ภายในพื้นที่อำเภอค่ะ
ครับผมครับ ครับ ซึ่งมีอะไรพันธุ์อะไรบ้างนะครับเขามีความพิเศษยังไงบ้าง
มีพันธุ์อิทธิ1อิทธิ2และอิทธิ3นะคะซึ่งทั้ง3อิทธินะคะก็คือเป็นต้านทานโรคใบด่างทั้งหมดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คือในเรื่องของ
อ๋อมี ครับ ครับ
ปริมาณหรือว่าความเหมาะสมผลผลิตในแต่ละพื้นที่อาจจะต่างกัน
ผลผลิต อ๋อ อือฮึครับ
ซึ่งขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยแต่ว่า
ครับ
ใน5ไร่เนี่ยเราทดลองปลูกทั้ง3,000เลยเพื่อที่จะเปรียบเทียบผลผลิตว่า
อือฮึ ครับ
พันธุ์ไหนเหมาะสำหรับพื้นที่ตรงนี้เหมาะสำหรับพื้นที่ตำบลหลักเหลี่ยมมากที่สุดค่ะตอนนี้ก็คือยังไม่ทราบผลผลิตกำลังอยู่ในช่วงการทดลองค่ะ
อือฮึ อือฮึครับ ครับ โอเคครับผมครับ
ค่ะ
ทั้ง3,000อิทธิ1อิทธิ2อิทธิ3 ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่อำเภอนามนทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับของชาวอำเภอนามนแล้วก็ชาวเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับก็ครับเรามีความหวังแล้วนะครับที่จะต้านทานแล้วก็สู้กับโรคใบด่างมันสำปะหลังครับผมครับก็เริ่มต้นแล้วที่อำเภอนามนก็คงอดใจรออีกสักนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ โรคใบด่าง ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะมีประมาณ 7-8 เดือนเนาะก็น่าจะพอดีในการที่จะ
ใช่
ขยายพันธุ์นะครับก็จะได้เป็นตั้งต้นให้กับชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เริ่มตั้งแต่อำเภอตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนแล้วก็จะขยายออกไปครับเชื่อแน่ว่าเดี๋ยว
ค่ะ
อีกสักพักหนึ่งเราคงจะได้พันธุ์นี้นะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับก็5ไร่นะครับก็จะได้
ใช่
มันสำปะหลังนี่จะปลูกได้ประมาณ 1,600 ต้นต่อ
ต่อหนึ่งไร่
1 ไร่ครับก็เดี๋ยวคงจะมีปริมาณลำนะครับที่จะพร้อมที่ขยายให้พร้อมให้พี่น้องของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ เอาไปปลูกเพื่อต้านทานโรคใบด่างมันสำปะหลังเนาะครับผมครับ
ค่ะ
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆเรื่องแรกของอำเภอนามนครับจากท่านเกษตรนุกนิกครับที่ได้มาบอกถึงโครงการเกษตรสินค้าเกษตรมูลค่าสูงครับก็คือมันสำปะหลังทั้ง3สายพันธุ์ก็คือพันธุ์อีที่1อีที่2อีที่3ครับผมครับหัวหน้าพอจะทราบที่มาชื่ออิทธินี่ไหมครับผมครับว่าเขาเป็นมายังไงครับ อ๋อไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนครับผมครับเดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้ฟังเพราะว่าชื่อพันธุ์ก็น่าจะเป็นที่มาของมีที่มาของแต่ละสายพันธุ์ครับผมครับครับเชิญเรื่องที่2เลยครับผมครับ
ค่ะเรื่องที่2 นะคะก็
ครับ
นอกจากจะมีมันสำปะหลังที่เป็นพืชไร่แล้วนะคะอำเภอนามนนะคะก็ยังมีการส่งเสริมในเรื่องของการปลูกไม้ผลนะคะพี่กรณ์
ครับ อืมครับผมครับ
ที่อำเภอนามนนะคะ
นี่แหละที่เราต้องการครับ
ใช่ค่ะตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนของเรานะคะก็ตอนนี้มีสวนเงาะสวนทุเรียนนะคะซึ่งเป็น
ครับ ไม่น่าเชื่อ
ใช่ค่ะเป็นเงาะทุเรียนดงแม่เพจค่ะ
ครับ ไม่น่าเชื่อเพราะว่าวันนี้ไม่เห็นมีผลมา
<laughs> คือ เงาะเนี่ยสิ้นเดือนค่ะสิ้นเดือนเมษานะคะปลายเดือนเมษานะคะ
<laughs> ครับ อ๋อ งั้นเรารอรอบสองเนาะเออครับผมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องรอรอบถัดไปนะคะเดี๋ยวเอาเงาะแล้วก็ทุเรียนมาฝากนะคะ
อืม อืม ผมต้องพลาดอะไรแน่นอนเลยที่ไม่ได้จัดให้นามนในช่วงปลายเดือน
ใช่ค่ะจริงๆพี่กรณ์จัดคิวผิดนะคะต้องเป็นปลายเดือนเมษาค่ะ
<laughs> อ๋อ ไม่เป็นไรครับเราเรียงตามลำดับพยัญชนะ <laughs> นะครับ
ค่ะ ก็สวนเงาะสวนทุเรียนนะคะทุเรียนและเงาะดงแม่เพจนะคะก็เป็นของคุณแม่อุดรโคตรพันธ์นะคะ
อืม ครับ
ส่วนนี้นะคะได้มาตรฐาน GAP ไม้ผลเงาะโรงเรียนแล้วนะคะพี่กรณ์
สุดยอด ครับ
ตั้งอยู่พื้นที่นะคะบ้านซับเจริญนะคะหมู่10ตำบลหลักเหลี่ยมนะคะอำเภอนามนของเรานะคะ
ครับ อืม รู้สึกผมจะเคยไปแหละ
เคยไปไหมคะพี่กรณ์
ครับผมเคยไปครับไกลมากเลยครับ
ของดีต้องอยู่
<chuckles> อะฮะครับ
ข้างในนิดนึงค่ะ
แต่ก็อร่อยจริงครับอร่อยร่วนครับเป็นเงาะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนที่อร่อยครับ
ก็ ใช่ค่ะเป็นเงาะโรงเรียนที่มีรสชาติหวานกรอบนะคะแล้วก็เนื้อร่อน
อือฮึ
นะคะเนื้อร่อนนะคะ
อืมพลาดไปแล้วเราอืมครับ
ปลายเดือนเมษานะคะ
เดี๋ยวทุเรียนก็น่าจะออกไหมผมเห็นมีแปลงทุเรียนข้างๆด้วย
แปลงทุเรียนปีนี้ก็ติดเยอะค่ะ
อืมๆๆ
แต่ต้องมารอลุ้นอีกทีนึงว่าสภาพอากาศของเราในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะถ้าสภาพอากาศร้อนเนี่ย
ครับ
ต้นทุเรียนเนี่ยอาจจะมีการสลัดลูกค่ะ
ครับ
ปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วเนี่ยได้ผลผลิตประมาณ20กว่าลูกค่ะแต่ว่าทางเจ้าของสวนยังไม่ได้จัดจำหน่ายนะคะก็คือขอรับประทานก่อนเพราะว่าทำมาหลายปีค่ะ
20กว่าลูก ครับ โอเคครับครับ ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเงาะครับมีพื้นที่เท่าไรนะครับผมครับ
เงาะของเรานะคะมีพื้นที่ทั้งหมด10ไร่ค่ะพี่กรณ์
10 ไร่
อันนี้แค่สวนเดียวนะคะจริงๆแล้วในพื้นที่ของตำบลหลักเหลี่ยมในดงแม่เพจหรือบ้านซับเจริญเนี่ยมีอยู่ประมาณ5-6สวนนะคะพี่กรณ์
ครับ สวนเดียว อืม อ๋อครับ
ใช่แต่สวนที่ตอนนี้ออกผลผลิตที่ค่อนข้างเยอะจะมีอยู่2สวนนะคะก็คือสวนของแม่อุดรแล้วก็พ่อบุญมีเนาะ
ครับ อืมครับ
ทางเข้าเนี่ยจะเป็นของพ่อบุญมีแล้วก็ด้านในจะเป็นของแม่อุดรพี่กรณ์น่าจะเคยไปแล้วนะคะจะมี 2สวนตรงนี้ก็คือจะออกผลผลิตเยอะ
อืมๆๆใช่ครับเคยไปครับ ครับตรงไหนมีของอร่อยเราจะตระเวนทานนะครับในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราครับ
ใช่ค่ะ อีก3-4สวนเนี่ยก็คือเริ่มออกผลผลิตแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ประชาสัมพันธ์
ครับ โดยรวมแล้วเราขึ้นทะเบียนนะใช่ไหมครับมีประมาณกี่ไร่ครับรวมแล้วทั้งหมด
ใช่ค่ะ พื้นที่เงาะนะคะมีประมาณเกือบ20ไร่
ครับ โอ้โฮไม่น่าเชื่อจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเนี่ยเริ่มมีไม้ผลนะครับเริ่ม
ประมาณนั้น ใช่ค่ะ
ที่จะออกผลผลิตครับไม้ผล ให้พี่น้องได้ชิมกันก็ เชิญชวนเนาะ
ใช่ค่ะ
ชาวกาฬสินธุ์ได้อุดหนุนนะครับและส่งเสริมนะครับเกษตรกรของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราครับครับ
ประมาณสิ้นเดือน
ประมาณสิ้นเดือน
ก็จะเปิดจำหน่ายค่ะ
ครับเปิด Pre-order หรือยังครับ
ตอนนี้น่าจะยอดจองน่าจะเกือบหมดแล้วค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น pre-order แล้วก็จะเป็น
<chuckles> อือฮึอื ม ครับ
ที่เขาอยากจะมาเยี่ยมชมมาศึกษาดูงาน
ส่วนเนี้ยเขาให้ไปเก็บเอง
ใช่เก็บเองด้วยค่ะ
ใช่ครับ ครับแล้วก็มาชั่งครับ
ใช่
คุณจะกินไปด้วยก็แล้วแต่
ได้ค่ะเจ้าของสวนใจดีมากค่ะ
<chuckles> ครับ ใช่ครับครับ นอกจากเงาะมีอะไรบ้างอีกนะครับ
นอกจากเงาะทุเรียนนะคะนามนก็ยังมี
ผมเห็นมีองุ่นแวบๆนะ
สวนองุ่นด้วยค่ะพี่กรณ์
แน่ ครับผมครับ
สวนองุ่นของเรานะคะตอนนี้มีประมาณ3 สวน
โอ้อันนี้ก็พลาดอีกไม่เห็นภาพ
ใช่ค่ะมีประมาณ3สวนนะคะ
<chuckles>
เป็นการปลูกองุ่นแบบโรงเรือนค่ะ
ครับอืม
มีทั้งหมด 3โรงเรือน3 สวนนะคะ
ครับ ครับ พันธุ์อะไรบ้างนะครับพันธุ์
องุ่น จะมีพันธุ์แบ็กโอปอค่ะเคยได้ยินไหมคะ
อืม อ่าครับเคยได้ยินก็ได้ครับ
พัน พันแบ็ก <laughs> พันแบ็กโอปอนะคะก็คือมันจะเป็นลูกกลมๆสีม่วงอมดำอะค่ะพี่กรณ์
<chuckles> ครับ เหมาะสำหรับทำไวน์ไหมครับ หรือว่ากินสด
อันนี้ไม่แน่ใจคือแค่กินสดก็จะขายไม่พออยู่แล้วค่ะคือแบบขายดีมาก
อ๋อ โอเคครับถ้างั้นคงไม่ได้ทำไวน์แล้วครับ ครับผมครับ
ค่ะก็คือเป็นองุ่นไร้เมล็ดนะคะก็คือมีรสชาติอร่อยเนาะแล้วก็
อืม ครับ
รูปร่างสวยงามคือ
เป็นของใครอยู่ที่ไหนครับแบบนี้ครับต้องระบุไป
อ่า แบ็กโอปอนะคะสวนองุ่นนี้นะคะอยู่เป็นสวนของยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ค่ะยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ของ
ครับ อ๋อนี่ไงผมกำลังจะถามเข้าเรื่องเลยว่า
อำเภอนามนค่ะ
เราได้ไปส่งเสริมอะไรกับเขาบ้างครับผมครับ
ใช่ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์นะคะ
มีส่วนในการที่จะสนับสนุนเกษตรกรอย่างไร ก็ส่งเสริมในรูปแบบของยังสามารถฟาร์มอืมครับผมครับ
ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ใช่ค่ะเป็นสวนของพี่วสันต์แดนกมลนะคะแล้วก็พี่นวลจันทร์แดนกมลนะคะ
อืม อยู่ที่
ตั้งอยู่ที่ตำบลนามนค่ะ
ตำบลนามนอ๋อเข้าไปเลย
ใช่ตำบลนามนอำเภอนามน
ครับผมครับ
เส้นที่จะจากอำเภอนามนไปดอนจาน
ครับ
ใช่ค่ะอยู่ติดถนนเลย
ครับ ครับตอนนี้ยังมีเหลืออยู่ไหมครับ
นะคะ ตอนนี้ยังเหลือบางพันธุ์ที่ยังไม่ได้ออกเพราะว่าภายในโรงเรือนนะคะทางพี่ยังสมาร์ทเนี่ยเขาจะปลูกหลายๆพันธุ์หลายๆสายพันธุ์คละกันเพื่อให้แต่ละสายพันธุ์เนี่ยหมุนเวียนกันออกมาใช่คือจะไม่ได้ออกผลผลิตพร้อมกัน
อืม ครับ อือฮึ อ๋อครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบของการวางแผนการผลิตเนาะ
ใช่ค่ะก็คือจะให้ออกได้ตลอดสลับหมุนเวียนกันไปค่ะตอนนี้ที่เหลือนะคะจะเป็น
ครับครับ อะฮะครับครับ
นิ้วมือแม่มดนะคะ
อืมอันนี้เห็นบ่อยอืมครับ
วิดฟิงเกอร์ค่ะวิดฟิงเกอร์นะคะก็คือเป็นองุ่นนิ้วมือแม่มดนะคะอันนี้กำลังเป็นผลเล็ก
ครับ แสดงว่า กาฬสินธุ์ของเราก็เหมาะสำหรับ แต่ก่อนเราเชื่อว่าองุ่นเป็นพืชเมืองหนาวเนาะครับแสดงว่ากาฬสินธุ์ของเราก็ยังปลูกได้
ๆใช่ค่ะ ปลูกได้ค่ะ
ครับผมครับก็อันนี้ก็จะเป็นแนวทางดีๆเนาะให้ท่านที่กำลังฟังอยู่ว่าได้ทราบว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเนี่ยเป็นแหล่งผลิตไม้ผลหลากหลายชนิดที่กำลัง รอพี่น้องนะครับได้มาสนับสนุนส่งเสริมกันอยู่นะครับทั้งเงาะทุเรียนนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือองุ่นครับครับที่เห็นปลูกกันเยอะครับผมครับ
องุ่นค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ นอกจากนี้ยังมีอีกสักพันไหมครับ
นอกจากองุ่นก็ยังมีเมลอนด้วยค่ะ
ครับ อ๋อครับ
เมลอน
เมลอน
เมลอนมะเขือเทศราชินีนะคะคะน้าเห็ดหอม
เรายังไม่ได้ให้เบอร์โทรเลยสวนองุ่นเผื่อมีท่านที่อยากเดินทางมาชมสวนอยากมาสนับสนุนผลิตภัณฑ์ครับผมครับ
ค่ะก็
ของ
สำหรับสวนองุ่นนะคะสามารถติดต่อได้ที่ เบอร์ 085-462-9619 นะคะ
สวนของใครนะครับ
พี่วสันต์ค่ะ
พี่วสันต์ครับครับขออีกทีครับเผื่อฟังจดไม่ทันครับ
วสันต์ ค่ะ สวนพี่วสันต์แดนกมลนะคะ 085-462-9619ค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับผมครับเชื่อว่าหลายคนคงอยากเข้ามาชมแล้วก็เข้ามาชิมแล้วก็อยากเข้ามาเรียกว่าเดินเองตัดเองแล้วก็ชิมเองครับผมครับก็น่าจะเป็นอีกรูปแบบของการตลาดแล้วก็รูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยครับผมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันด้วยเมลอนครับอีกสักสวนไหมครับให้รู้ว่ากาฬสินธุ์ของเรามีดีเยอะแยะครับผมครับ
อ่า เมลอนนะคะก็เมลอนของพี่วสันต์นะคะจะมีอยู่2สายพันธุ์ด้วยกันนะคะก็คือเมลอนพันธุ์จักรพรรดินะคะเป็นเนื้อสีเขียวนะคะ
พลาดอีกแล้วไม่เห็นภาพ
รสชาติหวานกรอบนะคะ รูปทรงจะสวยงามนะคะเป็นตาข่ายสวยงามนะคะแล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งนะคะก็คือพันธุ์ฮองเฮาค่ะฮองเฮาเนี่ยเนื้อจะเป็นสีส้มรสชาติหวานหอมค่ะซึ่งทั้งสองสายพันธุ์อร่อยอร่อยมากๆทั้งสองสายพันธุ์ confirm ค่ะ
อ่า ครับ ครับ อืมครับ ผมยังไม่เชื่อเลยนะท่านเกษตรนกนิกครับทางสถานีก็ยังไม่เชื่อว่า อร่อยยังไงครับผมครับ
ขอแก้ตัวเป็นรอบหน้านะคะขอแก้ตัวเป็นรอบหน้า
เอ้ย เดี๋ยวผมจะจัดให้นามเลยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ขอแก้ตัวเป็นรอบหน้าค่ะ
ครับ ครับ มีเบอร์โทรติดต่อครับผมครับตอนนี้ออกตลาดแล้วยังครับ
เมลอนเนี่ยคือจะเป็นในลักษณะของการ pre-order ค่ะก็คือสามารถไปสั่งจองได้
อ๋อถ้างั้นไม่สั่งก็ไม่ได้รับประทานครับผมครับ
ใช่ค่ะก็คือไม่ทันจริงๆ
นี่แหละต้องสำคัญเลย contact ครับเบอร์ contact เบอร์ที่จะแบบเผื่อมีคนอยากฟังอยู่ฟังเสียงท่านเกษตรนุ้งนิ้งแล้วยังไม่เชื่อว่ามันอร่อยจริงครับต้องมีเบอร์โทร
อ่า สำหรับเมลอนนะคะก็สามารถสั่งจองได้ที่สำนักงานได้เลยนะคะเป็นเซลล์เอง
ครับ สั่งจองได้ที่สำนักงานให้เบอร์โทรของ
หรือเป็นเซลล์เองนะคะ
ท่านเกษตรนุ้งนิกเลยครับผมครับ
ค่ะ 088ค่ะ
ครับ
062 6473ค่ะ
ครับ 6473นะครับผมครับก็
ค่ะ
ใครที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์ของอำเภอนามนก็วันนี้เราได้รับทราบไป หลากหลายผลิตภัณฑ์เลยว่าอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราครับผลิตไม้ผลผลิต เขาเรียกว่า ผลผลิตทางการเกษตรได้หลายชนิดเลยนะครับผมครับไล่มาตั้งแต่เงาะ ทุเรียนนะครับแล้วก็เมลอนองุ่นก็หลากหลายสายพันธุ์ที่สามารถผลิตได้เนาะก็
องุ่น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เชื่อได้ว่าครับก็คงจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะได้สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สร้างการรับรู้ที่ดีว่ากาฬสินธุ์ของเราเป็นเมืองดินดำน้ำชุ่มครับพร้อมที่จะผลิต ไม้ผลออกสู่ตลาดนะครับแล้วก็ รอให้ชาวเกษตร รอให้ชาวกาฬสินธุ์ของเราได้สนับสนุนและส่งเสริมครับก็นี่เป็นเรื่องราวดีๆของอำเภอนามนโดยท่านเกษตรนุกนิกครับท่านเกษตรจนุพรสุนทรชัยครับ จากสำนักงานเกษตรอำเภอนามนครับแล้วก็คงมาถึงช่วงสุดท้ายเนาะของรายการคุยสบายสไตล์เกษตรกาฬสินธุ์ของวันพุธ วันนี้ครับวันดีๆนะครับวันที่2เมษายน2568ครับผมครับผมจะขอปิดท้ายนะครับด้วยเรื่องราวที่สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ของอำเภอนามนนี่แหละว่า เราจะมีการเปิดตลาดนะครับเรียกว่าเปิด ตลาดนัดเกษตรกรครับของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเราจะเปิดครั้งแรกนะครับวันที่4เมษายน
อื
ก็คือวันมะรืนที่จะถึงนี้เองครับก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับ
ม ค่ะอีกไม่กี่วัน
ที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับของสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับก็จะพบกับผลผลิตนะครับเกษตรปลอดภัยนะครับได้มาตรฐานจากเกษตรกรโดยตรงครับผมครับทั้งในรูปแบบของพืชผักไม้ผลผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มและผลิตภัณฑ์หัตถกรรมผ้าสิ่งทอและอื่นๆที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับจะขนนะครับ มาให้ทุกท่านได้ร่วมอุดหนุนกันนะครับโดยตลาดเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับจะเปิดทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์ค่ะ
ครับแต่จะวันศุกร์ที่4นี้จะเป็นวันศุกร์แรกที่เราจะได้พบกันครับผมครับก็เรียนเชิญนะครับไม่ทราบว่าเดี๋ยวเกษตรกรอำเภอนามนจะได้เอามาขายตรงนี้ไหมครับ
ค่ะ เงาะกับองุ่นนี่คือ
เงาะกับองุ่นมาแน่นอนนั้น
ยังไม่มาค่ะมา
อ๋อยังไม่มา
น่าจะมาปลายเดือนค่ะ
อ๋อปลายเดือนคงจะรอ
<laughs> ผลผลิตยังไม่ออกค่ะ
ครับผมครับแต่มีแน่นอนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ใครที่ฟังรายการอยู่นะครับอยาก อุดหนุนหรือสนใจผลิตภัณฑ์นะครับของ ชาวเกษตรกาฬสินธุ์หรือชาวเกษตรกรของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับก็พบกันได้นะครับเราจำช่วยกันเรามีนัดกันทุกวันศุกร์นะครับนอกจากวันพุธที่เราจะมาฟังรายการครับผมครับเวลาดีๆแบบนี้เราก็มีนัดกันที่วันศุกร์ทุกวันศุกร์เราจะพบกันที่ตลาดนัดเกษตรกร จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ถ้ายังไปไม่ถูกไม่เป็นไรครับไปที่สำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านก็จะเจอก่อนที่จะอยู่ซ้ายมือนะครับก่อนบริเวณตรงข้ามกับ สาธารณสุขจังหวัดครับผมครับก็ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นเรียกว่าศูนย์บริการท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตรงนั้นก็เลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์เพราะฉะนั้นก็ตั้งหน้าไปที่สำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนครับก็เราจะได้พบกันวันศุกร์เวลาตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงเย็นครับผมครับ 4 โมงครึ่งครับก็จะเป็นตลาดเกษตรกรที่เราจะได้ไปร่วมอุดหนุนกันก็ เรียกว่า เรามาเจอกันนะครับทั้งวันพุธและวันศุกร์ชาวเกษตรกาฬสินธุ์เราจะได้อยู่ใกล้กันมากยิ่งขึ้นครับผมครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับจากสำนักงานเกษตรอำเภอนามนและก็สำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นำมา ให้พี่น้องได้รับทราบรับฟังแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านมาสนับสนุนนะครับผมครับ สินค้าเกษตรดีๆนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์เราครับผมครับ ครับก็คงเราได้ทั้ง เรียกว่าสุนทรียภาพเนาะจากการฟังเดี๋ยวรอบหน้าเราอาจจะได้ชิมผลิตภัณฑ์ของอำเภอนามนครับผมครับรวมไปถึงถ้าใครสนใจอยากลงพื้นที่เราก็
ค่ะ
อำเภอนามน
ใช่ค่ะ
ก็เชื่อได้ว่ายินดีต้อนรับนะครับถ้ายังไปไม่ถูกไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอนามนก่อนเดี๋ยวขอเบอร์ให้ เบอร์สำนักงานเกษตรอำเภอนามนครับเผื่อ
ได้ค่ะ
มีท่านที่อยากไปสวนแล้วไปไม่ถูกอยาก ได้เบอร์คอนแทคอย่างเงี้ยครับผมครับ
ค่ะติดต่อได้ที่เบอร์ 088-062-6473 ค่ะ
อ้าวเบอร์เกษตรนกนิกอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
จะรับไหวไหมครับนี่ครับ <laughs> ครับผมครับก็ขอบวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอนามนครับเกษตรนุกนิกครับที่มา เล่าเรื่องราวดีๆของในพื้นที่ของอำเภอนามนรวมไปถึงรูปแบบการส่งเสริมการเกษตรนะครับที่สามารถนะครับผลิตไม้ผลแล้วก็ทำให้เกิด สินค้าดีๆของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมครับครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็คงเดินทางมาถึง ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการคุยสบายสไตล์เกษตรกาฬสินธุ์ครับทางสถานีวิทยุ วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับจังหวัดกาฬสินธุ์ FM 93 MHz ครับวิทยุที่จะทำให้เกษตรกรนะครับเข้าใจการเกษตรได้มากยิ่งขึ้นนะครับและทุกท่านนะครับสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและสาระดีๆแบบนี้ได้จากสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับได้ทาง Facebook YouTube ของสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับและก็ขอขอบพระคุณนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับหรือสวท.กาฬสินธุ์ FM 93 MHz วิทยุอารมณ์ดีครับที่ช่วยเป็นสื่อกลางให้เราในวันนี้ครับสำหรับผมบ่าวเกษตรกรคนโก้นะครับหรือผมเกษตรกร พนมกรเวชกามาครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการจากสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์และก็ท่านเกษตร
นุกนิกค่ะ
นุกนิก
จากสำนักงานเกษตรอำเภอนามนค่ะ
ครับผมครับวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ขอลาท่านผู้ฟังท่านเกษตรกรทุกท่านไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลาเดิมกับสาระดีๆแบบนี้นะครับจากสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอซึ่งเขาจะเป็น ลำดับของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ จะมาพบกับพี่น้องครับเกษตรกรครับช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับรักษาสุขภาพกันด้วยครับขอบคุณและสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
Always your face, and find so my face on. Anime hey.